ตอนนี้เริ่มปล่อยน้ำแล้วนะครับปล่อยน้ำเพื่อ
แต่หนูจะกิ้งนะ หนูกิ้งได้ไหม
ให้ไล่ขอบผ้ายางแนบชิดกับ
หนูจะกิ้งตก
ขอบคลองนะครับ
หนูจะกิ้ง
ข้างหนึ่งแล้วก็ดิน
นะ
วางไว้เป็นจุดหินดินก้อนใหญ่ๆวางไว้
กิ้งตก เฮ้ยหนูจะกิ้งตกนะ
โดยที่ยังไม่ต้องปักหมุดนะครับนี่คือหมุดสลัก เราจะค่อยๆใช้น้ำไล่ให้มันแนบเข้าไปกับ ตัวคลองฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ได้ยังเราจะลงแล้วนะ
ค่อยๆไล่ไปทีละหน่อยนะครับค่อยๆคลี่ผ้าใบ โดยที่ไม่ต้องลงไปนะครับไม่งั้นผ้ายางจะขาด
เอ้ย
น้ำจะเป็นตัวไล่อากาศออกไป แล้วก็จะตึงผิวของผ้ายางให้เข้า
ตก
ชิดกับ
น้ำอ่ะ
ตัวเนื้อบ่อได้เลยครับ นี่ก็ค่อยๆไล่ไปทีละหน่อย พอน้ำเริ่มเยอะเราค่อยใช้หมุด ตอกล็อกไว้แล้วก็กลบดิน แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น เราก็ต้องรอก่อนเพราะน้ำประปา ไหลช้า <laughs> เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยวก็สำเร็จเองนี่ก็ได้ มามากแล้วถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ลองดูครับ